สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีออเดอร์มาหนึ่งออเดอร์นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ กวนอิมนะคะ ขนาดกระถาง 8 นิ้ว 250 บาทรวมส่งนะคะ คนสั่งมาจากบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เพิ่งไปซื้อตะกร้ามานะคะ ซื้อตะกร้ามา 2 อันนะคะ อันละ 15 บาทเนาะนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า <laughs> จะใช้เวลานานไหมนะคะ ตอนนี้เวลา ค่อยดู ไม่ได้ดูเวลานะคะ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เวลา 10.10 นะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งนะคะ แพ็คใช้เวลา 40 นาที เสร็จเรียบร้อย